เพราะคนเราทุกวันเนี่ยวุ่นวายใจ เพราะคนเราไม่ได้ใส่ใจ
โนกิติปัจโจอาภุคาโต
เรื่องของสมาธิ จึงไปแก้ปัญหาไม่ตรงจิต
ก็ กิติ
ไม่ตรงจิตที่เป็นทุกข์
สัมปันนามของพระผู้
ถ้าเราลอง
พระภาค
ว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ย <coughs> เราไม่โทษใคร โทษว่าใจเราชอบคิด ใจเราชอบโกรธ ชอบรัก ชอบหลง ชอบ พยาบาทอาฆาต คิดว่าใจอย่างนี้มันไหลไปสู่กระแสความคิด ที่เราเคยคิดมาจนเคย เคยตัว ก็แสดงออกมาเป็น มาเป็นหลัก มาเป็น เป็นสิ่งดึงดูดเรา ทำให้เราตกอยู่ในความคิดอันนี้ ก็เลยไม่ ไม่สบายใจอยู่ทุกวัน คิดอะไรก็มาลงอยู่ตรงไม่ชอบใจ ไม่สบายใจ ทำไมเราไม่ทำตรงนี้ให้มันหมดไป เราควรจะทำเรื่องของใจที่มันดีกว่านี้ ปัญหามันอยู่ตรงที่ใจมัน มันยังไม่ดีพอ ทำไมเราไม่ทำให้ใจดีกว่านี้ ก็คือการ พัฒนาจิตของเราให้สงบขึ้น ที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องการละความทุกข์ ความเดือดร้อนใจ ต้องการเข้ามาหาความสงบ ต้องการเข้ามาหาที่พึ่งบั้นสุดท้ายของเราที่ไม่มีที่พึ่งอื่น นอกจากศีลธรรม เป็นเพื่อนตาย เป็นเพื่อนแก่ เป็นเพื่อนเกิด เป็นเพื่อนเจ็บ ธรรมะนี่คือเพื่อนเรา เป็นสิ่งที่นำพาชีวิตเราให้ ให้ ให้หมดความ เดือดร้อนได้มาก <coughs> ดังนั้นถ้าเราสนใจเสีย ศึกษา สมาธิให้มากเสีย ทำให้เกิดขึ้นในใจเราบ้าง เรามีหลักของเราแล้ว ตอนนี้เรามีหลักของเราแล้ว เรารู้จักศึกษาธรรมะแล้ว เรารู้จักรู้จักศึกษาจิตใจของเราแล้ว เรารู้จักมองตัวเองแล้ว รู้จักพิจารณาตัวเองแล้ว เรารู้จักทำตามความคิด ที่เป็นธรรม ที่เป็นกุศลแล้ว เรารู้จักหักห้ามความคิดเราที่เป็นอกุศลแล้ว เราไม่เดินไหลไปตามความโกรธแล้ว ไม่เดินไหลไปตามความโลภ เกลียดชังอิจฉาแล้ว เราไม่อยากว่าร้ายใคร <coughs> ใจที่คิดร้ายไม่มี รู้ว่าใจที่คิดร้ายกับคนที่เรารักก็ดี คนที่เราไม่รักก็ดี มันย่อมเป็นทุกข์ ใจที่คิดร้ายเนี่ยคือเป็นตัวจิตที่เรียกว่าเป็นกิเลส หรือเป็นศัตรูของใจ พอเรารู้ว่าใจที่คิดไม่ดีเนี่ยมันไม่ดี จะเป็นเรื่องอะไรก็สุดแล้วแต่ พอคิดไม่ดีแล้วไม่สบายใจ พอตื่นนอนขึ้นมา คนหนึ่งคิดดีหน้ามันก็เบิกบาน คนหนึ่งคิดไม่ดีหน้ามันก็ไม่เบิกบาน แค่คิดไม่ดีเนี่ยเป็นทุกข์แหละ ตื่นนอนขึ้นมาเป็นทุกข์แหละ คนที่คิดไม่ดีเป็นทุกข์แหละ แต่คนที่รับความคิดที่อยู่ใกล้กันก็เป็นทุกข์อีกว่าคนนี้ ไม่แสดงอารมณ์ที่ดีที่ผ่องใส หน้าก็ไม่ผ่องใส ตาก็ไม่แจ่มใส คำพูดคำจาที่ออกมาสำเนียงพูดก็ไม่ผ่องใส ไม่แจ่มใส ไม่ชวนชื่นชมยินดี ไม่ชวนสบายใจ <coughs> แค่ตื่นนอนมาคนละคนเนี่ย คนหนึ่งใจดี คนหนึ่งใจไม่ดีเนี่ย เกิด ความไม่ถูกใจแล้ว เพราะมันตื่นขึ้นมาใจไม่ดี มันก็ไม่ดีทั้งวันเลยคนนี้ ใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจ เอาอะไรมาให้กิน ของนั้นว่าดีก็ว่าไม่ดี เอาอะไรมาใช้ว่าดีก็ว่าไม่ดี มันติไปหมด เป็นนั้นว่าเราเริ่มต้นไม่ดี พอถึงก็ทำไม่ถูกใจเราไปหมด ทั้งเขาก็พยายามทำให้เราใจ พอเราใจไม่ดีแล้วไม่ดีทั้งวันเลย นั่นจึงว่าเรารู้แล้วหรือยังเรื่องอย่างนี้ เราศึกษาแล้วหรือยังเรื่องอย่างนี้ ถ้าเราไม่ศึกษาต้องศึกษาเสีย ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า การทำใจของเรา ปัญหาความสุขความสงบในตัวเราเป็นตรงนี้หรือเปล่า ตื่นขึ้นมาใจดีหรือเปล่า ตื่นขึ้นมาใจดีหรือเปล่า กินใจดีหรือเปล่า <coughs> เลิกกินแล้วใจดีหรือเปล่า ทำงานใจดีหรือเปล่า กลางวันใจดีหรือเปล่า เย็นใจดีหรือเปล่า กลางคืนใจดีหรือเปล่า คนใจดีเนี่ยมันต้องดี ต้องรู้ใจตัวเอง ต้องดีอยู่ตลอดเวลา คนไม่ดีเนี่ยมันมีปัญหา คนนั้นขาดศีลสมาธิ ปล่อยให้ใจตัวเองนั้น แสดงออกสักเคย แสดงเป็นเจ้าของ แสดงความสำคัญ แสดงออกว่าฉันจะโกรธ ใครจะมาว่าอะไร ฉันจะว่า ใครจะว่าอะไร บางคนกลายเป็นคนพกพกความโกรธ ด้วยการแก้ปัญหา <coughs> จะพูดกับแม่ให้รู้เรื่อง พ่อให้รู้เรื่อง สามีหรือ พี่น้องให้รู้เรื่อง ใช้ความโกรธพูด ทำให้เขายอมรับ พูดดีๆกลัวเขาไม่ยอม พูดจาตะคอก พูดจาให้มัน รุนแรงหรือ พูดจาให้มันเหมือนใส่อารมณ์ ให้ทางโน้นกลัวเราให้ทางโน้นยอมรับเรา วันนี้คนนี้ไม่ได้นะ ถ้าไม่ยอมรับแล้วเขาจึงโกรธมากขึ้น จึงพูดแรงมากขึ้นนี่คือเป็นสิ่งที่เกิดมาแต่เช้าก็ มีอารมณ์ติดตัวมาเลย <coughs> มีความไม่ดีใจติดตัวมาเลย แล้วทำไมจึงใช้อยู่อย่างนี้อยู่ประจำ อยู่กับคนทำไมไม่ทำใจให้ดีเขาจะเรียกว่าเราเป็นบุคคลใจดี ทำไมต้องใช้อารมณ์ มาแก้ปัญหาชีวิตตัวเอง ตัวเองอยากจะมีความสุขอยากได้อะไรสมหวังไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ไม่ใช่ใช้ความ กระแทกแดกดันหรือใช้คำพูดรุนแรงให้เขายอมรับเรานั่นเป็นคนไม่ฉลาด ถ้าคนฉลาดต้อง มีเหตุผลเดี๋ยวก็ชักแม่น้ำทั้งห้า หรือให้เขาเห็นด้วยกับที่เราคิด ไม่บังคับความคิดคนอื่นให้เชื่อเรา หรือเห็นด้วยเราพูดถูกคิดถูกทำถูก ดังนั้นถ้าเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะเป็นคนที่ เอาใจเขาใส่ใจเราที่จะให้คนอื่นได้รับความสุขกับเรา ตื่นขึ้นมาก็ใจดี ทำงานก็ใจดีพอใจดี ปากก็ดีตาก็มีแววตาที่ สว่างมีแววตาที่ดี อากัปกิริยาก็ดีดีแต่เช้า พอใจมันดีอากัปกิริยาอะไรก็ออกมาดี ออกมางดงาม แต่ถ้าใจไม่ดีอากัปกิริยามันเสียหมด ปากก็เสียใจก็เสียตาก็เสีย หน้าก็เสีย <coughs> ของเสียไม่มีใครรับ ของเสียเนี่ยมันของที่เขาทิ้งตามถนนหนทาง ไม่มีใครรับ คนหน้าเสียคนใจเสียคนปากเสีย คนมีกิริยามารยาทเสียไม่มีใครรับ ไม่มี ยอมรับว่าคนกิริยาเสียนั้นจะดี จะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญได้ว่านี่ดี แต่เราก็ชอบทำ ชอบทำเสียมันเป็นนิสัยนิสัยเสียออกมา เราจะเอาอะไรจะพูดอะไรใครยอมรับต้องแสดงนิสัยเสียออกมา <coughs> ทำไมไม่แสดงนิสัยดีๆออกมา มันจะได้เป็นสิ่งที่ผูกพันสิ่งที่เป็นหลัก เป็นหลักปฏิบัติตัวเราแล้วก็เป็นที่พึ่งเป็นที่ดับทุกข์ของใจเรา ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้ประพฤติกายวาจาใจเรียบร้อย ให้ประพฤติกายวาจาใจสงบ ก็แสดงว่า เมื่อกายวาจาใจเรียบร้อยแล้ว การแสดงออกมันก็ไม่มี ไอ้จริตที่เสียมันก็ไม่มีไอ้มารยาทที่เสียก็ไม่ออกมา ไม่ออกมาทางกระแทกแดกดัน ออกมาทางกระโชกโคกหาก ใช้วาจาหรือใช้อารมณ์กับใคร เพราะรู้แล้วว่ามันเสียไม่ทำคนเรามันต้องมีการประพฤติปฏิบัติตัวเอง การสำรวจตัวเองว่า เราเอาของเสียให้เขาทุกวันหรือเปล่า เราก็จะไม่ดีใจ ว่ามีของเสียในตัวเราออกให้คนอื่นมากกว่าสิ่งที่ดี ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามปรับปรุงตัวเราเอาสิ่งที่ดีออกมาให้ได้ ของเสียก็ไปทิ้งในห้องน้ำเสีย ไม่จะไปทิ้งในหน้าบ้านตัวเอง หรือไม่ทิ้งในที่กินที่นอน ในที่ทำงานก็ต้องมีแต่ของดีๆให้ ทำไมคนเราจึงใส่สร้อย ใส่ต้มหูจึงเครื่องประดับเพชรพลอย ผัดหน้าตาแป้งต้องการเอาของดีอวดเขา ทำไมต้องผัดหน้าทาแป้งทำไมต้องแต่งตัวให้สวยทำไมต้องเครื่องประดับ แค่นุ่งห่มอย่างเดียวไม่พอเลยไม่พอ ยังไม่สุขใจ ต้องให้มันเกินกว่านั้นให้มันมากขึ้นยิ่งดี ใส่สร้อยอย่างเดียวไม่พอต้องใส่แหวนใส่แหวนอย่างเดียวไม่พอต้องใส่ตุ้มหู แต่งเสื้อผ้า สีธรรมดาไม่พอต้องให้มันสีฉูดฉาดมาเพราะต้องการทุกคนต้องการให้ทุกคนสนใจ ต้องการให้ยอมรับของคนอื่นและตัวเองเพื่อต้องการอะไร ต้องการความสบายใจพอใจ ให้เป็นสุขแสดงต้องการเอาของดีเนี่ยไปให้คนอื่น รู้ว่าทุกคนอยากได้ของสวยๆของดีๆ ก็แสดงว่าทุกคนยอมรับได้ในเมื่อคนไหนทำตัวดีๆแต่งตัวดีๆ มีของที่ประณีต ทำไมไม่เอาของเสียๆไปให้เขานะ อืม ทำไมไปเอา แต่งตัวเสียๆให้เขาล่ะ เอาของไม่สวยไปให้เขาล่ะ ก็แสดงว่าไม่มีใครอยากได้ของไม่ดี ยิ่งดียิ่งมีราคายิ่งเป็นของหาได้ยากยิ่งชอบใหญ่ ใครพยายามหาของมีค่ามาได้ ทุกคนยอมรับ ก็แสดงว่า คนในโลกเนี่ยอยากได้ของดี ของที่หายาก ก็มารยาทดีๆเนี่ยเป็นของหายาก มารยาทงามๆมารยาทดีๆหน้าตาดีๆ พูดจาดีๆจริตจการดีๆไม่กระโชกโคกฮากไม่ใช้อารมณ์ ศีลธรรมเนี่ยเป็นของดีหายาก ก็แสดงว่าของพวกนี้เอาไปโชว์ได้เอาไปอวดได้ คนจะประทับใจ <coughs> ไม่ ฉะนั้นจึงว่าจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาธรรมะ จะต้องคัดเลือกออกมาสิ่งที่ดีมาใช้ <coughs> ฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไข ทำไงคนเราจะดีได้ต้องอาศัยใจดี ทำไงจะใจดีได้ต้องอาศัยเจริญสติ เมตตาเจริญศีลธรรม เจริญภาวนาให้มากขึ้นให้ใจเย็นมากขึ้น ให้ใจสงบมากขึ้น และของเสียจะไม่ออก พอใจเย็นมากขึ้นสงบมากขึ้นและกิริยามารยาทเสียนี่จะหมดไป
ท่านบอกว่าปฏิบัติ ให้ทาน ให้ทานรักษาศีลเนี่ยท่านบอกว่า วิมานทอง โมทนาทำบุญกับเขาทั่วๆไปวิมานเงิน แต่กรรมฐานเนี่ยวิมานแก้ว ตรงนั้น กรรมฐานนี่ท่านบอกว่าวิมานแก้วไม่ต้องสร้างที่ไหน